ภายในงานคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานทุกคณะและสาธุชนก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระเอกชัยกันตะปัญโยได้เมตตาให้ธรรมะอันทรงคุณค่า จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงานค่ะ และที่ได้รับชมกิจกรรมงานบุญออนไลน์ผ่านระบบซูมเป็นอย่างยิ่งค่ะ สาธุค่ะ